ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ของเซียนนาดีทุกท่านเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็รอบ <coughs> สองทุ่มนะครับสองทุ่ม ก็เซียนนาดีก็จะมา ลงหวยลาวพัฒนาให้พี่ให้น้องเฮาได้ ลุ้นได้เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับเด้อก็ สำหรับหวยลาวพัฒนารอบวันที่ สิบสี่ สิบสี่ เป็นตรงกันกับวันเอ่อ ตรงกันกับวันพุธเด้อครับเด้อวันพุธ สิบสี่วันพุธที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับก็จังค่อยมา เบิ่งไปนำกันครับส้มไปนำกันรอบนี้ก็ รอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วบ่เข้าครับก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเพราะว่า จับคู่ให้ เอฟ ซี บ่ถูกรอบใดก็ได้ <coughs> แต่ว่าเลขวิ่งนี่ มาครับเลขวิ่งมาส้น กันทั้งบนทั้งล่างคือเจ็ดกับแปดนะครับเขาเลขวิ่งลูดสายลูดเด้อครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ของเฮาได้ถูกกันทุกคนล่ะครับแต่ผมก็ สุด ความสามารถคือกันครับเพราะว่า ก็มั่นใจว่ามันสิออกนะครับ มันก็ยังออก เสียดแต้มคือเก่าครับแต่ว่า ถ้าจับสุดวิ่งให้พี่น้องเฮานี่ ประกบกันนี่ก็โอ้ยเสียดายครับเว้ามาแล้วก็ได้ เสียดายแทน พี่แทนน้องเฮาเสียดายแทนเจ้าของพร้อมครับ เพราะว่าบ่น่าพลาด บ่น่าผิดบ่น่าพลาดเลยครับรอบที่แล้วนี่โอ้เสียดายแรง ครับรอบนี้ก็มาเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ วันพุธ วันพุธที่สิบสี่ วันพุธ ครับก็ เทิงเขียนเทิงตรวจให้เบิ่งก็ได้เด้อครับเพราะว่ามันบ่ถนัดครับ <coughs> เพราะว่า กล้องบัง เอ่อ ผมนะครับก็สิตรวจออกมาทางข้างทางนี่ก็จังค่อยเบิ่งไปนำกันรอบผมเขียนแล้วเด้อครับเด้อ รอฟังผมผมก็สิบรรยายไปให้ พี่น้องเฮาได้เบิ่งไปนำกันแล้วครับ บ่ได้เสี่ยงตัวเลขเด้อ มันเขียนบ่ถนัดครับ ที่สิบสี่ คันเสี่ยงนี่บ่ออกมาลงให้พี่ให้น้องเฮาได้ เบิ่งดอกครับ บางท่านว่าเซียนเขียน หนังสือไม่ตรงกล้องเลยผมตั้งเขียนจังซี่นะครับเพราะว่ามันมันบ่ถนัดครับ มิถุนายน ใจเย็นๆเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เฮา สี่มิยหกหก ครับ ลาวพัฒนา เพราะว่า ไอ้ ขาตั้งกล้องครับมันจูข้างพอดีครับก็เลยตูดออกมาไว้ทางนอกจังค่อยเบิ่งไปนำกันก็ได้ครับ ลาวพัฒนา <coughs> วิ่ง วิ่ง วิ่งรูด ส่วนกลุ่มไล่นะครับกลุ่มไล่เก่าผมผมปิดทั้งสองกลุ่มไว้แล้วเด้อครับผมตั้งกลุ่มไล่ไหมครับเพราะว่า วุ่นวายครับอยู่ในกลุ่มไล่บ่พี่น้องเฮาก็บ่ต้องไปเข้าเบิ่งก็ได้หรอกครับเบิ่งอยู่ใน YouTube ก็ตัวเดียวกันนะครับเด้อบ่ บางท่านว่าอัน เซียนจะเข้าในกลุ่มไลน์เฮ็ดแบบใด <coughs> ผมก็บ่อยากเอาเข้ามาในกลุ่มไลน์หรอกครับเพราะว่ามัน มันเต็มแล้วนะครับ <coughs> ถ้าเอา ผมสิเอาเข้ามันคราวเดียวครับเต็มเพราะว่า มีแต่คนอยากเข้าความหมายเข้ามากอะเห็นตัวเลขตัวเดียวกันคือเก่าเด้อครับเด้อ <coughs> วิ่งลูดที่หนึ่งกับสอง หนึ่ง กับสอง วิ่งลูดที่หนึ่งกับสองนะครับเด้อก็จะจับคู่ให้ พี่น้องเข้าไปเบิ้งไปนำกันนะครับ เจ็ด สอง แปด สอง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง นี่เดี๋ยวให้พี่น้องเฮาสี่คู่นี่เนาะ นี่ละตัวเด่นๆนะครับนี่ ตัวเด่นๆนะครับเด้ออยู่ในนี่ละผมเดี๋ยวผมสิ บอกดอกครับตัวเด่นก็มีคือกันรอบนี้สิเอาให้เด่นๆเลยเพราะว่ามั่นใจว่ามันสิมาครับรอบนี้ เจ็ด สาม แปด สามครับ ชุดเด่นๆมีสองคู่นะครับ สองคู่นะครับเด้อ ตัวระวัง ชุดระวัง ชุด ระวัง ครับ ชุดระวังก็มีด้วยครับเด้อรอบนี้เพราะว่าเลขนี่ มันขึ้นอยู่กับวันกับนี่นะครับ ตัวเลขแต่ละรอบ ครับ เซียนนาดี ครับก็แคปหน้าจอไว้พร้อมก็ได้นะครับแต่ว่าผมสิเน้นให้สองคู่นะครับ ชุดเน้นมีแค่สองคู่นะครับ ชุดเน้นมีแค่สองคู่ อย่าว่ามาจับ คู่กันอีกเด้อหนึ่งกับสอง <laughs> มาออกแต่เลขอันวิ่งบ่เป็นท่าเลย มันก็สามารถออกได้ทุกคู่นะครับแต่ว่าการ มักเป็นการส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัวนะครับเด้อคือ เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งครับ สอบส่วนตัวครับเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง ครับก็สำหรับตัวเลขก็ ลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับวิ่งลูดก็คือ วิ่งลูดหนึ่งกับสองครับ จับคู่ เจ็ดสองแปดสองเจ็ดสามครับ เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดสามนะครับเด้อ ชุดระวังเก้าสองเก้าสามครับ ชุดระวังก็คือเก้าสองเก้าสามนะครับเด้อ เบอร์อยู่ข้างล่างนี่ก็เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ของเซียนนาดีครับถ้า ท่านใดอยากเข้ามาเป็นเพื่อนในไลน์ในหยังก็เบอร์นี้นะครับเด้อหรือว่าอยากโทรมา ถามมาหยังก็ได้ เบอร์นี้ครับถ้าเซียนนาดีว่างก็ ยินดี รับให้อยู่ทุกท่านนะครับเด้อถ้าถ้าว่างนะครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้ครับ <coughs> ลงให้รอบ เด็กอยู่ครับมื้อนี้เพราะว่า เพิ่งเดินทางมาฮอดครับ เดินทางมาฮอดแล้วก็จัง มาเริ่มลงเลยครับจันพี่น้องเฮาบ่เห็นตัวเลข ครับก็ <coughs> ไทยนี่ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอบนี้ ให้ได้ขึ้นมาเด้อครับเด้อ เซียนนาดีนี่คิดนำทุกท่านนะครับ ให้ได้ขึ้นมาในรอบนี้เด้อครับเด้อสำหรับลาวพัฒนาวันพุธ ที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อครับเด้อครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับก็ ท้ายนี้ก็ เซียนนาดีก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีไปตามๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ